สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหาวันเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางมาที่จังหวัดน่านนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหมู่บ้านห้วยโทนนะคะ ในฤดูฝน มาดูกันว่าการเดินทางของเราในครั้งนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในรอบนี้นะคะเราเช่ารถ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ จากร้านบ้านย่านะคะ เช่าที่ในตัวเมืองน่านนะคะ เราขับมา ที่บ้านห้วยโทนค่ะ ลองมาดูกันว่า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะขึ้นห้วยโทนไหวหรือเปล่า ไปดูกันเลยนะคะ
บ้านห้วยโทนโหดจริงอะ โหดมากครับ โอ้แต่วิวแบบสวยมาก ห้วยโทนนะ ตอนนี้อยู่สปันอยู่นะ แต่แบบทางโหดมากเลยอะ อันนี้แค่เริ่มต้น สิบกิโลจากนี้นะคะ สวยมาก ห้วยโทน สวยมาก ดีนะที่มาแล้วแบบ ฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกนี่ไม่อยากจะคิดสภาพเลย มันก็ตกแล้วแหละเมื่อวานอะ แต่วันเนี้ย สงสัยยังไม่ตกมั้ง มันถนนมันถึงแห้งให้เราขับมาได้ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ โอเคนะ แต่มันก็ มันก็พอไปได้อะ ขับแบบระมัดระวังนิดนึง มันก็จะมีแบบหินลอยสลับกับคอนกรีตที่มันเป็นสองเลนแบบนี้นะ ที่เห็นข้างหน้า สิบกิโลไม่ไกลแต่ แต่ก็ชันเอาเรื่องนะคะ มันจะแบบเออทำให้มันเยอะๆกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> หน่อยเดียวเองอะดู เพื่อ ผู้ใหญ่ใจดีของงบประมาณด้วยฮะ โอ้แล้วแบบวิวดีมากวิวสวยมากเลยทุกคนนะ โอ้โห มีไกด์นำทางด้วยนะฮะ
You're talking so cheap, like your mouth is a loaded gun, but you don't care if it hurts Anyone, yeah, you know you're not the only one who is hurting. I can't seem to change your mind. It's like you and your heart are stuck in rewind. Everybody knows, everybody knows we got a future. I can't seem to change your mind. Ooh, oh, ooh, oh, ooh, we
ตอนนี้เรากำลัง
got a future now.
ซ่อม แต่แห้งหมดแล้ว
Ooh, oh,
ไม่รู้ว่ามันกินน้ำด้วย
I can't seem to change your mind. Everybody,
ดูความ
everybody knows we got a future now.
เละมาก เละมาก ขอบอกเละมาก เละมาก เละมาก เออ เอือ เอือ อืม ยินดีต้อนรับสู่บ้านห้วยโทน ถอยลงมาแล้ว เข้าบ้านมาหรือยัง?
โหดจัง
บ้านห้วยโทน เป็นหมู่บ้านชนเผ่าลัวะ ติดชายแดนประเทศลาว ที่มีความยากจนเข้าไม่ถึงการพัฒนา ไม่มีอาชีพที่สร้างรายได้ ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม ด้วยการทำไร่ข้าวหมุนเวียน หาของป่า และรับจ้างทั่วไปเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ ด้วยวิถีชีวิตและวิถีเกษตรแบบดั้งเดิมที่ต้องเพาะปลูกข้าว เพื่อให้ได้ปริมาณมากเพียงพอต่อการบริโภคทั้งปี จึงมีการบุกรุกทำลายป่า เกิดปัญหาภูเขาหัวโล้นตามมา ปัจจุบัน หมู่บ้านห้วยโทน ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงบ่อเกลือ ซึ่งเข้ามาดำเนินงานในพื้นที่บ่อเกลือ ตั้งแต่ พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยให้ความรู้ความเข้าใจข้อมูล และวางแผนการพัฒนาชุมชน กำหนดทิศทางการแก้ไขปัญหา เพื่อใช้เป็นแผนพัฒนาหมู่บ้านที่ตรงปัญหาและความต้องการที่แท้จริง ทำให้หมู่บ้านห้วยโทน สามารถแก้ไขปัญหาความยากจน ชุมชนได้รับการส่งเสริมอาชีพทางเลือกใหม่ด้วยระบบการเกษตรปลอดภัย ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการนำองค์กรความรู้แต่ละหน่วยงานมาเพิ่มผลผลิต ข้าว และเพิ่มอาชีพทางเลือกใหม่ ทำให้เกษตรกรร้อยละเจ็ดสิบหกของชุมชน มีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อปี จากผลผลิตกาแฟอาราบิก้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตกาแฟบ้านห้วยโทน
ถ่ายสะพานถ่ายสะพาน
ซึ่งเป็นพืชหลักจากการส่งเสริม เป็นอาชีพสร้างรายได้ที่ยั่งยืน สอดคล้องกับภูมิสังคมของพี่น้องลัวะบ้านห้วยโทน และที่สำคัญก็คือ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดพื้นที่ไร่หมุนเวียน ลดการเผา ซึ่งเป็นสาเหตุของหมอกควันไฟป่า คืนพื้นที่สีเขียวด้วยกาแฟ และไม้ท้องถิ่นกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ในการเดินทางมาพักผ่อนที่จังหวัดน่าน หลายๆคนมักจะใช้คำว่า น่าน เนิบเนิบ มันก็อาจจะไม่เกินจริงสำหรับการมาพักผ่อนในครั้งนี้ ชีวิตที่เราอยู่กับเมือง มีแต่ความวุ่นวาย แต่กลับมาอยู่ที่นี่ มองเห็นท้องฟ้า หมอก สายฝน สีเขียวๆของภูเขา มันช่างมีความสุขจนไม่อยากจะออกไปไหนเลย ถ้าคุณเปิดตู้เย็นมา มีของกิน มีบ้านคุ้มกะลาหัว มีเตียงให้นอน คุณรวยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกแล้ว ถ้าคุณเปิดกระเป๋าตังค์แล้วมีเงิน แม้จะเป็นแค่เศษเงิน คุณจะไปที่ไหนก็ได้ไป คุณอยู่ใน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยทั้งโลก ถ้าคุณยังหายใจอยู่ แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ คุณโชคดีกว่าคนนับล้าน ที่กำลังจะตายในอาทิตย์นี้หรือวันนี้ ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้ อย่างเข้าใจ คุณโชคดีกว่าคนนับล้าน